ก็สวัสดีชาวแวดวง Football ทุกคนนะครับ
อืมสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายของสัปดาห์แรกนะครับ ก็คือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับ
แหม เกมที่แฟน ๆ แมนยูน่าจะอึดอัดพอสมควรนะ สำหรับผม โอ้โฮ นั่งดูแล้วแบบ เขาเรียกหายใจไม่ทั่วท้องเลย เป็นเกมที่โอ้โฮ
ใช่
เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
คือ วูฟเนี่ยถือว่ามาได้ดีเกินคาดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย
อาเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรามาดูสิบเอ็ดตัวจริง
อือสิบเอ็ดตัวจริงก่อน
ก็ทางแมนยูนะครับ มาระบบเก่งก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นทางด้านของโอนาน่านะครับ
อืม
ผู้รักษาประตูคนใหม่ คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นลิซันโดมาติเนส จับคู่กับราฟาเอลวารานนะครับ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอ แบ็กขวาเป็นทางด้านของอารอนวันบิซาก้านะครับ คู่ตรงกลางเนี่ยเป็นเมสันเมาส์กับคาเซมิโร่นะครับ แล้วก็สามตัวรุกเนี่ยมีอาเดฮันโดกานาโช บูโน่เฟอร์นันเดส แล้วก็แอนโทนีนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นมาคัสรัชฟอร์ด ส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันเนี่ยมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของโชเซซานะครับ คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นทางด้านของคลินแมนกับจับคู่กับดอสันนะครับ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของเอ็ดนูรินะครับ แล้วก็แบ็กขวาเป็นทางด้านของเนลสันเซเมโด คู่ตรงกลางเนี่ยเป็นเลมิน่าจับคู่กับโกเมสนะครับ ปีกซ้ายเป็นนูนเนส ปีกขวาเป็นเนโต้ เอ่อ แล้วก็หน้าคู่เป็นทางด้านของคุนย่ากับซาลาเบียนะครับ เอ่อ ฝั่งแมนยูเนี่ยเวลายืนจริงๆอาจจะออกเป็นแนว สี่ สาม สาม ไหม
อา เพราะว่า Bruno เองก็ถือว่าลงมาเอาบอลพอสมควร
ใช่ ถือว่าบางทีแบบบางทีเมสันเมาส์เติมสูง แล้วก็บูโน่มายืนในตำแหน่งเบอร์แปดเลยในบางครั้ง
อ่า แล้วก็เกมนี้ถือว่า Mason Mount ตัวใหม่ได้ลงมา ก็รู้สึกเหมือนยังไม่ค่อยคลิกกับทีมเท่าไรเปล่า มีความขยันอะ ขยันวิ่งไล่บอล
อ่า
press บอลดี เป็น ผมมองว่าเขาเหมือน Fred เวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมา แต่รู้สึกยังไม่ค่อยลิงก์กับทีมเท่าไร สำหรับผมนะตอนนี้ Mason Mount
ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยก็น่าต้องใช้เวลาแหละ
อา ใช่
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งเจ้าหนูกรานาโชลงมาเป็นตัวจริงเลยเนี่ย
โอ้โฮ
ถามว่ามันดีไหมในเรื่องพละกำลังอ่ะผมว่าโอเค แต่เราจะเห็นเลยว่าไอ้กรานาโชเนี่ยยังไม่สามารถผ่านเนลสันเซเมโดได้เลย
เอางี้ดีกว่า ช่วงครึ่งแรกนี่คือเห็นได้ชัดเลยว่ากระดูกคนละเบอร์
เออคือผมคิดว่าเขาคงต้องใช้ประสบการณ์กับระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งจะแบบว่าอยู่ในลิสต์
อา
สิบเอ็ด ตัวจริงได้เลย
อา แล้วก็ Rashford พอเล่นหน้าเป้าก็ไม่สามารถ เขาเรียกว่าไงอะ ศักยภาพที่ดีที่สุดของเขาอะ
อืม
มันเรียกออกมาไม่ได้สำหรับผมนะ ผมมองว่าเขาหายไปจากเกมค่อนข้างจะเยอะนะ Rashford
คือบางทีจังหวะที่เขาได้บอลแล้วเด่นๆน่ะดันเป็นการที่เขาฉีกตัวออกไปอยู่ทางด้านซ้าย
อืม อา ใช่ๆ
ใช่แล้วก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เนี่ยการต่อบอลของแมนยูในพื้นที่สุดท้ายหรือแม้กระทั่งการทำเกมรุกอยู่อ่ะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่
<clears throat> เกมนี้ผมมองว่าดูทรงแล้วเล่นกันค่อนข้างจะมั่วไปนิดหนึ่งนะ สำหรับผมใช้คำว่ามั่วเลยดีกว่า ดู
ไอ้ช่วงครึ่งแรกนี่คือชัดเจนเลยอ่ะเออ
งง ๆเออ ช่วงแรก ๆ คือเล่นกันแบบ โอ้โฮ Wolves กดใส่รัว ๆ เลยช่วงครึ่งแรกเนี่ย
กลายเป็นแบบว่าช่วงที่แบบเอ่อประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยวูฟแบบคือแมนแมนยูถามว่ามีโอกาสได้ทำเกมรุกไหมมีแต่ว่าไอ้ไอ้จังหวะพอจ่ายบอลแล้วแล้วโดนวูฟตัดได้อะแล้วว่าพอจะไปบีบคืนอะวูฟแค่คนเดียวสามารถพลิกหนีแมนยู
อา
สองสาม คนได้หลายต่อหลายครั้งมากๆใช่
อา ใช่แล้วก็อีก หนึ่ง จุดเปลี่ยนคือ Lisandro Martinez โดนใบเหลือง
อ่ แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย
เป็นจุดเปลี่ยนเลย
เทนฮากต้องเอาไอ้นี่เข้ามาแทนก็คือทางด้านของวิกตอร์ลินเดเลิฟ
ใช่ เพราะว่าในช่วงครึ่งแรกจะเห็นเลยว่าพอโดนเหลืองเร็วอะ โอ้ ไอ้คุนญ่านี่คือพลิ้วไหว
จี้ใส่เลย คือพลิ้วมาก เพราะว่าต้องยอมรับว่าฝั่ง เอ่อ วูฟเองเนี่ย พวกเขาบีบได้ดีแล้วก็เอาบอลกลับมาคืนได้เร็วจังหวะที่เสียบอลน่ะ
อา แล้วก็ Matheus Nunes นะ โอ้โฮ วันนี้ครองบอลเหนียวแบบแย่งยังไงก็แย่งไม่ออกอะคนเนี้ย
เออ สามคนแม่งก็พลิกออกมาได้ แล้วก็ผมว่ารู้สึกแดนกลางของวูฟทำงานได้ดีมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลามิน่าหรือแม้กระทั่งโกเมสเอง
อา ใช่
อีกอย่างหนึ่งแบ็คคือแบ็คสองข้างเนี่ย ทั้งเอ็ดนูริแล้วก็เนลสันเซเมโด ผมว่าจัดการกับปีกของยูไนเต็ดได้ดีพอสมควร
อา โดยเฉพาะทางข้างของ Semedo นะ ที่ปิด Garnacho คือหายไปเลยอะ
อืม
แทบ แทบไม่ได้เล่นเลยดีกว่า
ใช่
ครึ่งแรกคือหายไปเลยอะ พอครึ่งหลังมา Ten Hag มีการแก้เกมนิดหน่อย ก็พอดูมีส่วนร่วมกับเกมอ่ามี
มีโอกาสอืม
มีโอกาสมากขึ้น
ใช่ส่วนฝั่งวูฟต้องยอมรับว่า คือแหม เป็นโค้ชคนใหม่ ผมไม่รู้ว่าพวกเขามีเวลาเตรียมตัว ก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่าทำไมผลงานที่มันออกมาเนี่ย
อาๆ
ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับ ส่วนทางแมนยูเองเนี่ย พวกเขาก็มาได้ลูก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลูกชัยชนะสำคัญละกันจากลูกโหม่งของราฟาเอลวารานนะครับ
อา
ก็
ซึ่ง
ถือว่ายังคงฉกฉวยโอกาสโมเมนตัมที่พอมีโอกาสแล้วแมนยูทำได้คมกว่าเนี่ย ก็เลยเป็นผลประโยชน์ที่ทำให้แมนยูสามารถคว้าชัยชนะ แล้วก็คว้าสามแต้มแรกให้กับซีซั่นได้นะครับ
แล้วก็เกมนี้ก็จริง ๆ แล้วขอชมนักเตะใหม่อย่าง Onana นะ ช่วยทีมไว้อยู่ สองสาม ครั้ง แล้วก็เปิดบอลก็แม่นยำ เห็นได้ชัดเลยว่าเปิดบอลแม่นมากอืม
โอ้ชัดเจนชัดเจนเลยนะว่าบอลออกจากเท้าเขานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ คือสถิติส่วนตัวของโอนาน่าเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย เอ่อ กดไปถึง หก เซฟเลยนะครับ ก็คือช่วยทีมได้พอสมควรเลย
อืม
เพราะว่าวูฟเนี่ยจังหวะบุกก็คือมีช่วงที่บุกเป็นพายุเลยอะ
อา ใช่ ช่วงที่เหมือนแมนยูจะถอด Rashford ออกไปแล้วส่ง McTominay ลงมา โอ้โฮ ช่วงนั้นคือ Wolves กำลังแบบโถมแบบเอาทุกอย่างเพื่อเอาประตูคืนอะ
แล้ว stat ในเกมนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูสี แมนยูเจ้าบ้านเนี่ยครองบอลไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยครองบอลไป
อืม
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสยิงของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่า โอ้โห วูฟทำได้ดีกว่านะ แมนยูมีโอกาสยิง สิบห้า ครั้ง วูฟเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง แล้วแมนยูเนี่ยเป็น shot on target เพียงแค่ สาม จาก สิบห้า คือโอกาสยิงที่มันเป็นน้ำเป็นเนื้อของแมนยูเนี่ยมันค่อนข้างน้อยในเกมนี้
อา ก็คือยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมที่แมนยูยังไม่มีหน้าเป้าธรรมชาติอะ มันเลยทำให้ดูเกมบุกมันดูตัน ๆ
อ่า ส่วนวูฟเนี่ยจากโอกาสยิง ยี่สิบสาม ครั้งเนี่ยพวกเขาเปลี่ยนเป็น shot on target ได้ถึง หก ครั้ง แต่หก
อืม
ครั้งเนี่ยก็คือติดเซฟหมดเลยนะครับ และเป็นการยิงในกรอบถึง สิบเจ็ด ครั้งเลยนะวูฟอะ คือสามารถต่อบอลหรือว่าทำเกมรุกเข้าไปในพื้นที่ในกรอบเขตโทษของแมนยูได้เลย ไม่ใช่แบบว่าหาโอกาสยิงนอกกรอบเขตโทษอย่างเดียวนะ
อา ใช่ เพราะว่า
เออ ถือ
เจาะทะลวงได้ดีเหมือนกันนะ Wolves พลิ้วทุกตัว
ใช่ โดยหลังเกมนะครับ เทนฮากก็ออกมาพูดในระดับหนึ่งว่าเกมนี้เนี่ยถือว่าพวกเราเนี่ยทำออกมาได้ดี แต่ว่าแน่นอนว่าผลงานเนี่ยมันควรที่จะดีกว่านี้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าพอใจกับชัยชนะในเกมนี้มากๆ
อืม
มันไม่มีเกมไหนง่ายเลยในพรีเมียร์ลีก แน่นอนว่าเกมที่เราเจอกับวูฟแฮมตันเกมนี้ด้วย พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็เราสามารถต่อกรกับพวกเขาได้ดีมากๆ เราต้องสู้ในทุกๆแมตช์และหวังว่าเราจะทำผลงานออกมาได้ดีกว่านี้ในเกมถัดไป เพราะว่าเกมถัดไปเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับในวันที่
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
สิบเก้าก็อีกหนึ่งบิ๊กแมตช์
หนึ่งบิ๊กแมตช์ ซึ่งแมนยูเองอะ สำหรับผม ผมมองว่า อะ หนึ่ง ด้วยการที่เป็นเกมแรกของการเปิดพรีเมียร์ลีก อาจจะมีฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาบ้าง
อืม
ต้องรอดูอีกสักนัด สอง นัด ถ้านัดที่ สาม นัดที่ สี่ อะ เล่นอย่างเงี้ย ผมว่ามี มีปัญหาแล้ว จริง ๆ ผมว่ามีปัญหาแน่นอน
อาจจะจูนไม่ติดสักทีแม้แนวรุก
อาถ้านัดที่ สาม นัดที่ สี่ ยังเล่นอย่างงี้อยู่ ผมว่ามีปัญหา ต้องรอดูนัดที่เจอกับสเปอร์ที่เป็นเกมเยือน ซึ่งเกมเยือนแมนยูก็ไม่ค่อยดีเท่าไรสำหรับผมนะในฤดูกาลที่แล้ว ต้องรอดูว่า Ten Hag จะปรับปรุงยังไง ณ ตรงนี้ในเกมเยือน
อ่าแต่สิ่งที่แมนยูอาจจะพอสบายใจได้หน่อยก็คือทางสเปอร์เองก็ยังไม่ค่อยติดเหมือนกันด้วยความที่ว่าเป็นทีมใหม่เหมือนกันแล้วก็ผู้จัดการทีมก็ใหม่เหมือนกัน
อา แล้วก็เสียตัวหลักอย่าง Harry Kane ออกไป ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
อ่าก็ต้องรอดูครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเกมรุกเท่าที่เราดูเมื่อคืนเนี่ยผมว่ามันมันติดติดขัดขัดยังไม่ flow โอเคพอมีคริสเตียนอีริกเซนลงมาผมกับว่าเกมมันดู flow ขึ้นเยอะเลย
อา Eriksen ลงมาเหมือนจะมีการเชื่อมเกมที่ดีกว่า Mason Mount แต่เรื่องพลังงานเนี่ยก็น่าจะเป็นรอง Mason Mount อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าจะให้เขาไปวิ่ง press หรือว่าบีบเร็วๆเนี่ยอีริกเซนอาจเผลอๆอาจจะตัดหรือเข้าปะทะได้แย่กว่าทางด้านของเมสันเมาท์ด้วยซ้ำแต่ว่าพอลงมาแล้วเนี่ยไอ้ฟันเฟืองที่เขาแบบจ่ายบอลบัญชาเกมหรือว่าทำให้เกมโดยรวมของยูไนเต็ดมันไหลลื่นขึ้นเนี่ยผมว่าเขาทำได้ได้แบบเห็นได้ชัดเลยอะแตกต่างเลยอะลงมา
อา อืม ใช่
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่แมนยูอาจจะต้องคิดดีๆเลยก็คือการที่จะให้มาคัส รัชฟอร์ดไปยืนเป็นหน้าเป้าเนี่ยมันลดทอนศักยภาพเขามากเกินไปหรือเปล่า
ต้องรอดูว่าถ้า Rasmus Højlund กลับมาได้เนี่ย จะ
อืม
มีการปั้นกองหน้าที่ดีหรือเปล่า เพราะแมนยูผมมองว่าเป็นทีมที่ปั้นกองหน้าไม่ค่อยดีเท่าไรนะแมนยูสำหรับผมอะ
อ่าแล้วก็เกมนี้เนี่ยต้องยอมรับว่านักเตะของยูไนเต็ดที่เกมรุกมีส่วนร่วมมากที่สุดก็คือทางด้านของแอนโทนีอ่าแต่ว่าไอการสร้างสรรค์ของเขามันเกิดขึ้นจากโอกาสโอเคแหละตัวเขาเองคือเวลาไปสุดทางแล้วเนี่ยพอมันต้องเปิดอะด้วยความที่ว่าเขาถนัดซ้ายแบบซ้ายจ๋าๆเลยอะขวาแบบ
อาพอขวาเปิดไปมัน มันไม่มีแรงเลยอะอา
เออมันก็เลยดูกดดันทางด้านของเอ็ดนูริได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเอ็ดนูริก็แค่พยายามระวังไม่ให้แอนโทนีเปิดเท้าซ้ายไว้หรือว่าไม่ให้ตัดเข้าในแล้วยิงอ่ะเพราะว่าแอนโทนีเกมนี้แทบจะแทบจะไม่มีโอกาสปั่นเลยมั้งเหมือนตัดแล้วปั่นอ่ะแทบจะไม่มีเลย
อา อาแทบไม่มีเลยเพราะว่าโดน Endrick แบบว่าอ่านทางได้หมดแล้ว
ใช่ก็เลยคิดว่าถ้าในเกมหน้าเนี่ยเทนฮากอาจจะให้เมสันเมาท์ขยับมาเป็นกึ่งกึ่ง false nine เหมือนที่เขาเคยเล่นให้กับเชลซีแล้วขยับรัชฟอร์ดไปเล่นเป็นริมเส้นเพื่อโอเคแหละถ้าคุณไปเล่นเกมเยือนเนี่ยแล้วเปอร์ยุคใหม่เนี่ยเผลอๆรัชฟอร์ดอาจจะได้แสดงศักยภาพอีก
อา เพราะสเปอร์เองก็ถือว่าตอนเจอ Brentford เกมก็ค่อนข้างจะเปิดให้ Brent อ่า
<laughs> มีปัญหา
เกมค่อนข้างจะเปิด
มีปัญหาในแนวรับพอสมควร
เปิดให้อีกทีมหนึ่งบุกพอสมควร
อ่าแล้วก็อ่าเป็นไงเกมนี้วิกตอร์ดินเดเลิฟลงมาเอามาถึงผู้ตัวสำรองกันหน่อย
Victor Lindelof ก็ลงมาก็ถือว่า คัฟเวอร์ เพื่อนได้ดี ไม่ได้ ได้แบบดีเด่นอะไรมากแต่ก็
ผมว่าทรงๆนะเออ
เออ ทรง ๆของเขาไม่ได้แบบดูอะไรมาก
แต่ว่าถามว่ามี Impact ขนาดแบบเอ่อลิซันโดไหมผมว่ายังแต่ว่า
ยัง แต่ก็
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดเสียหายอะไรส่วนซานโชเองผมว่ายังเหมือนเดิมนะ
ก็เหมือนจะมี จังหวะที่เริ่มหวือหวาสำหรับผม ผมคิดว่า Sancho อะเป็นนักเตะที่คิด คิดเยอะเกินไป เขาดูเหมือนเลี้ยงบอล แล้วก็คิดอะไรไม่รู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็สุดท้ายก็คือจังหวะช้าไปเลย เพราะมัวแต่คิด
เหมือนเออเหมือนเหมือนเหมือนเป็นปีกที่พยายามจะเป็น
อา
playmaker ริมเส้นอะ
อา แล้วก็เหมือนคิดเลอะเทอะไปหมด จะส่งจะจ่ายอะไรก็ไม่ยอมทำสักที สุดท้ายก็ช้า แล้วก็โดนปิดพื้นที่
อ่า แล้วเจ้าหนูเปเลสตีอ่ะ
เนสตี ผมมองว่าอนาคตไกลนะ ถ้า Ten Hag ส่งมาในช่วงที่นาที ถือว่า เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ลงมามีเวลาให้อีกประมาณ สิบ นาทีอะ อาจจะมีอนาคตกับทีมค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแววอยู่ตัวนี้ ถือว่ามีความเร็ว
แต่จุดเด่นก็คือเออเร็วแต่ว่าคือแน่นอนแหละมันต้องมีอะไรมากกว่าความเร็วอะเออ
อา จุดเด่นคือความเร็วเลย อา ต้องรอดูว่าจะมีการอืม
ก็ต้องรอดูว่า จะได้ทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเวลาได้รับโอกาสก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
นะ
Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ